เฮ้ยนาตายะมันยืนมองผมต่อยกับ เออแบทแมนเนี่ย โอ้ ดูทีมเราแต่ละคน King of the Pool ผมได้ของโรมก่อนทุกคนเฮ้ย ของโรมก่อนเว้ย ไม่อยากมูครับ เดินตามพี่มา carry กวาง พี่โลมให้ เอามาเลยเอามาเลย เป็นแทงที่มี damage แรงนะครับทุกคน เฮ้ยมาตี creep ครับ carry เอามันครับ carry กวางเอามันดีเอ้ยยืนนิ่งทำไม มามา มาดีมาดีมาดี ตามไปตาม เฮ้ย นะครับว่าเราเป็นโลม เอ้ย carry เรา carry เรา carry เราถือดาบ ไม่ใช่สิหอก นี่ carry carry เรา ไปไปไป อุ้ย ตายแล้วแล้วน้องกวางเอามัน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  อุ้ยมันเกือบตายแล้วอุ้ยถอยถอยถอย เฮ้ยน้องกวางโอ้ ดูมันยืนอีกคนโอ้ carry เรา เดินอะไรอ่ะ อืม นี่โลมฆ่าได้ตัวหนึ่ง เอามาดิเอามาดิ เฮ้ยโลมมีหัวใจ carry เว้ย เอาอะไรอ่ะ ฟิกนะฟิกนะอ้าวเรียบร้อยตายนะ ครับ เอา carry มันเอา carry เปิดให้แล้วเปิดให้แล้ว ถอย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  โอ้ carry เราหิวว่ะ อะไรวะ แล้วดูเดินมาโง่ๆเรียบร้อย อะไรอ่ะทุกคน carry เราเล่นไม่ดีเลยตอนนี้ไปช่วยคนอื่นดีกว่า ลมลมลมนาตายะเอามัน เอาเอาเฮ้ยเมื่อกี้เฟนด้า flicker โยงนั่นน่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เรียบร้อย อ่ะเทโอโหลมตาย นาตายะสวยสวยสวย มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้ว ตัน โอ้ต่อไม่ได้ เฮ้ย เป็นแมนเอาปลาเอาปลางัดปลางัดปลา วัดเปล่าเออมาดีมาดีวัดปลาวัดปลาโอ้โหอะไรอ่ะทำไมผมได้คิวอ่ะ เออ carry เราควรได้คิวไม่ใช่เหรอวะ น้องกวางควรได้คิวแต่ผมได้คิวเฉย บอทอ่ะ มาดีมาดีมาดีเอาเป็นดาวเป็นดาวเป็นดาวเปล่าสวยครับ อย่าคิดครับ โอเค อาย่าเหรออาย่าเหรออาย่าเหรอ ตีป้อมตีป้อมทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแบทแมนหายตัวเอา อะไรอ่ะมาหลอดทำอะไรอ่ะ เฮ้ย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  หลังอ่ะ เอ้ยแม่ง ทำไมไม่มี damage เลยวะ เอ้ยช่วยด้วยอ่ะเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยดูดีดูดีดี โอ้โห มันจะตายอยู่แล้วน่ะ เอ้ยช่วยลมด้วย เออ ดู carry เราดิ ยังไม่ออกของสักชิ้นโอ้เราดูคิวเราโอ้ไม่ได้การแล้วอ่ะอะไรเลยอ่ะ กวางไม่ออกของเลยอ่ะทุกคนวัดไปละ เนี่ยทุกคนไม่มี damage เลย หรือว่าเราไม่ต้องออกแทงวะ โอ้พอมันจะตายก็อะไรไม่โดนเลย ยิงโคตรช้า หนีว่ะกาก ดีไปดีไปดี โอ้ทุกคน ไม่มี damage เลยอ่ะ ไม่เป็นไรทุกคนเราเป็น roam เราไม่ใช่ carry อีกต่อไป เอามัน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  เฮ้ยนาตยาก็ตีดีเออ เนี่ยมันชอบ ulti ไปทางไหนก็ไม่รู้อ่ะ เฮ้ยมาช่วย roam ด้วย roam ไม่มี damage damage ไปไหนหมด นี่นี่นี่ครับมันอัดคลิปอยู่ปะวะโอเคอัดคลิปอยู่ เอามันเอามันดินาตยา ถ้าตอนนี้ผมเล่นสาย damage นะเฮ้ย ผมคงแรงกว่านี้อ่ะเกินยังเลยอ่ะทุกคน เนี่ย ผมสุ่มมาเจอทีมอะไรเนี่ย เฮ้ยนาเฟียมันยืนมองผมต่อยกับ เออแบทแมนเนี่ย โอ้ ดูทีมเราแต่ละคน มาดิมาดิมาดิไม่ได้กลัวไม่ได้กลัว ดีไม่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 ดี มาลอดปาด เออโอ้เผลอเผลอลัดคิวโทษโทษโทษ เวลาบาย โอ้เนี่ยทำไมมันชอบเป็นแบบนี้วะมัน หันไปทางไหนนะมันแบบ ลนๆอ่ะทุกคน ยิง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 เอามาเด้เอามาเด้ คนโล อีปุ๊บปุ๊บปุ๊บสวย เอ้ยเอ้ยเอ้ย carry เราโอ้โห damage แทบไม่มีเลย carry เรา โอ้โหเลือดเพิ่มรัวๆฮะเลือดเพิ่มรัวๆฮะ เคยโยงฮะเมื่อกี้ ไม่ไหวแล้วอ่ะไม่มี damage ออกดาบแดงสักชิ้นดีกว่าเฮ้ยไม่ดิ ออกเป็นชี้แล้วกันทุกคนจะได้มี damage เออ เฮ้ยเป็นแมนเป็นแมน สวย ไม่มี damage เลย เฮ้ยอย่างน้อยก็ตีป้อมแรงว่ะทุกคน <laughs> เฮ้ยนี่มันหลายนาทีแล้วนะเฮ้ยแค่กวางเรายังไม่ออกของเลยอ่ะ อะไรครับเนี่ย ไม่ดีไม่ดีไม่ดี คาร์บอเกมมิ่ง เอามันเอามัน เอาเอาแพนเอาแพนด้า เอาเอา flicker เอ้ยทุกคนมันเกินไปไหมอ่ะ เทลโลมอ่ะ โคตรตึงเลย เฮ้ยมานาจะหมดอยู่แล้ว อาญามาดิอาญาอาญา อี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 เฮ้ยทำไมไม่อื่นเลยวะอุ้ยเกือบตาย เราควรออกของดีไหมทุกคนเราควรออกของ damage ดีไหม ออกไปเลยละกัน สิบ สิบโมงนาทีผมได้สิบ ตรงนี้ตรงนี้ เอ้ยผมมีของ damage แล้วด้วย มี damage ก็ยิ่งดีหน่อย เป็นดาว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 มาดีมาดี อู้ มาดีมาดีมาดีทุกคนเอามันคิวเลนคิวเลนคิวเลน ไม่เอาคีดีกว่าวะ ไม่ดีไม่ดี ดาบแดง ไม่ดีไม่ดี จะเอาผมมาละจะเอาผมมาละจะเอาผมมาละเอาผมคาบอกคาบอกคาบอกอู้
เป็นเฮียอะไรไม่ตายกันวะพระพุทธเจ้า เจ้าชายสิทธัตถะได้โปรดเถอะคุยโอ้ยไม่ใจเย็น
โอ้คีบ เฮ้ยคีบจะตี คีบมันฆ่าอาญาได้ทุกคนเฮ้ย เฮ้ยคีบจะจบแล้วอ่ะ คีบอย่ารีบดิพี่ก้าม เฮ้ย สุกาเขี่ยคีบเอ้าเดินผ่านคีบแบบนี้ได้ไงอ่ะ เอ้า เมินคีบเฉย ป้อมแตกนั่นน่ะ โห โอ้ เรียบร้อยฮะ ฮู เทลโลมก็หนุ่มเหมือนกันนะทุกคนก็อึด อึดทนมั้ง ก็ไม่ค่อยอึดมากหรอกไม่เหมือนแทงตัวอื่นเพราะว่าผมไม่ได้เอารูนแทงมาไง เออก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work.